ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึก
นางสุพรรณวดีจันทอง เกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 บ้านเลขที่ 10 หมู่ 6 ตำบลบางเตย อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ประวัติการศึกษา จบปกศ.สูง วิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ปริญญาตรี วิชาเอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ บรรจุเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 ที่โรงเรียนบ้านจานทุ่ง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร และขอย้ายโรงเรียนดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนบ้านสิริพัฒนา ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร 2. ช่วยราชการที่โรงเรียนสะเดา ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร 3. โรงเรียนบ้านหนองเป็ด ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร 4. โรงเรียนบ้านดอนกลองหนองไฮ จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ 40 ปี ตลอดระยะเวลาที่รับราชการ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นครบทุกชั้น ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 แต่สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นานที่สุด 21 ปี และงานที่รับมอบหมาย หัวหน้างานบริหารวิชาการโรงเรียนบ้านดอนกลองหนองไฮ และงานพัฒนาผู้เรียน โครงการอบรมผู้เรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 2. ผู้นำเสนอผลงาน Best Practice การจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โรงเรียนได้รับรางวัล Best Practice จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการรายงานการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา SAR ทุกปี
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
นางมาลินีขันเงิน เกิดวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 1 ตำบลเจียด อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านเจียด ตำบลเจียด อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเขมราชพิทยาคม อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ระดับปริญญาตรี วิชาเอกสุขศึกษา โทจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
ประวัติการรับราชการ ปฏิบัติงานที่กองโภชนาการ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เป็นเวลา 1 ปี บรรจุเข้ารับข้าราชการครู เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2532 ตำแหน่งอาจารย์1โรงเรียนบ้านดอนกลอง สปอ.เมืองยโสธร สปจ.ยโสธร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนกลองหนองไฮ จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ 34 ปี
ยังพิมพ์คนดีสุด
ตลอดระยะเวลาที่รับราชการ ปฏิบัติหน้าที่ครูอนามัยโรงเรียน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 20 ปี สอนทุกกลุ่มวิชา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 14 ปี สอนทุกกลุ่มสาระวิชา งานที่ได้รับมอบหมาย ครูอนามัยโรงเรียน ตั้งแต่เริ่มรับราชการจนถึงปัจจุบัน หัวหน้างานบริหารงบประมาณ และงานโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานที่ภาคภูมิใจ และเกิดจากการตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน 1. ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการวาดภาพระบายสี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 4 และ 6 จำนวน 4 คน 2. รางวัลครูเกียรติยศ Teacher Award สาขาศิลปะ ทัศนศิลป์ ได้รับโล่รางวัลระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ฤดูกาลงานเกษียณเวียนมาถึง เราผู้ซึ่งเกษียณงานในการก่อน จึงขีดเขียนไว้บ้างในบางตอน เป็นบทกลอนเอาไว้เพื่อได้ยน โดยเฉพาะอาชีพครูผู้สอนศิษย์ ได้กอบกิจมานานหลายการฝน ทำหน้าที่สำคัญสร้างสรรค์คน เยาวชนได้เรียนรู้คู่คุณธรรม การสอนไม่ใช่ง่ายได้บากบั่น ต้องขยันเรื่อยไปไม่ถลำ เอาใจใส่ไม่เลยละอยู่ประจำ ใช้ถ้อยคำเหมาะสมอุดมการณ์ ด้วยเป็นครูสอนคนไม่บ่นท้อ แม้พบพ้อข้ออุปสรรคจากเกื้อหนุน คนเป็นครูคือผู้ที่มีใบบุญ ต้องเมตตาการุณต่อศิษย์ตน ครูต้องเป็นแบบอย่างทางความคิด ด้วยมีจิตสำนึกดีมีกุศล ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องไม่หมองมน สำลิดผลเชิงคุณค่าน่าภูมิใจ เมื่อวาระอายุลุเกษียณ ซึ่งได้เวียนมาบรรจบครบเงื่อนไข ราชการงานทำมาแต่คราใด ต้องหยุดไว้ด้วยกำหนดกฎกติกา แต่ว่าความเป็นครูนั้นอยู่ยั้ง เป็นพลังทางด้านการศึกษา ครูนั้นเป็นกัลยาณมิตรให้ศิษยา กาลเวลาไม่สิ้นสุดหยุดเป็นครู